สวั
สวัสดีครับ
พวกเรามาจากซีรีส์เรื่อง
เปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรัก Boy in Love มา
เป็นการเปิดเทอมที่แบบคึกคักมากเดี๋ยวให้นักเรียนทุกคนแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ครับ
เริ่มเรียน
เริ่มจากพี่ลูกเลย
อ่ะโอเคได้ สวัสดีครับผมลุคคริมสันนะครับ รับบทเป็นกิจครับ
สวัสดีครับผมมิกเมทัศน์ครับรับบทเป็นเชนครับ
สวัสดีครับ ผมโชกุนครับ รับบทเป็นคิมครับ
สวัสดีครับ ผมแอสตันลติพัฒน์ครับ รับบทเป็นม่อนครับ
สวัสดีครับผมเคนกันทีครับรับบทเป็นเปอร์ครับ
สวัสดีครับพอธนันครับรับบทเป็นต้าครับ
สวัสดีครับผมออยครับ รับบทเป็นคุณนัทครับ
สวัสดีครับมาแฟนครับรับบทเป็นครูแทนครับ
อันนั้นคือเด็กสุดในรุ่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เป็นคุณครูที่เพิ่งจบใหม่เออเราก็ไม่ได้ห่างอายุกันสักเท่าไหร่
อ่า
โอ้หลายรอบปีอยู่นะใช้คำว่ารอบปีรอบปี
เรื่องนี้เป็นอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ต้องเรียกว่าเป็นม .6 เทอมสุดท้ายของพวกเราใช่ไหม
ครับ
ใช่ ก็จะมีเรียกว่าหลายคู่หลายรูปแบบ
เหมือนใครจะทำอะไรเนี่ยช่วงนี้ก็ต้องเป็นคือต้องทำแล้วเพราะมันเป็นช่วงสุดท้ายของ
อ่าใช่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 
ใช่
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็แต่ละคนก็จะมีนิสัยที่แตกต่างกันออกไป เหมือนอย่างตัวผมเนี่ย character คือชื่อกิจจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างสดใสร่าเริงแล้วก็ชิลๆหน่อย แต่ว่าจะไม่ค่อยชอบเรียน ซึ่งก็จะต่างไปกับเช
ต่างไปกับเชนครับผมเป็นคนตั้งใจเรียนอย่างเราอยู่6ทับหนึ่ง
อืม
ส่วนเขาอยู่6ทับกา
กะหกทับแปด
หกทับแปดใช่เราเราเราก็ต่างกันแบบว่าฟ้ากับเหวเลย เราเป็นคนตั้งใจเรียนชอบเรียนมากๆอะไรเงี้ย
โอ้ชอบชอบชอบคนนี้
ได้กับฟ้าก็เหว
ฟ้าก็เหว
เป็นเหวซะละอืม
รอเล่น
นั่นแหละก็ก็ใช่ก็ต่างกัน แต่ว่ามันก็จะต้องมาจูนกันให้ได้ไง
อืม
อ่าอ่าอย่างคู่ผมก็จะเป็นคู่เหมือนเป็นเหมือน puppy love ครับ เป็นเหมือนเป็นรักในวัยเรียนเออ
คนน่ารักกับคนข้างรักใช่ไหม
อ่าใช่ครับก็
ใครใครน่ารัก ใครน่ารัก
ใครน่ารักใครน่า
คนนี้สิคนนี้คนนี้
แล้วก็ใครใครข้างรักอะ
ผมครับผมผมข้างหลังใช่
<laughs>
ฮะพี่อย่าสิ <laughs> เฮ้ยผมเขินแล้วเนี่ย
character เราก่อนนะ
อ่าอ่าคิมก็จะเป็นคนที่เอ่อเป็นคนมั่นใจครับ ไม่ใช่มั่นใจดิมั่นหน้าเลยแหละแบบคิดว่าตัวเองแบบฮอตที่สุดในโรงเรียนใช่ แล้วก็เป็นคนสดใสร่าเริงครับ พูดเยอะเป็น extrovert อะไรประมาณนี้
แล้วผมเล่นบทเป็นม่อนครับ ม่อนจะเป็นนักเรียนใหม่เพิ่งเข้ามาม .6 แล้วก็อยู่ห้อง6ทับ4แล้วเป็นนักเรียนที่คิมจีบครับ
ก็คือเข้ามาก็ฮอตเลย
อ่าคนฮอต
คือตัวละครนี้คือเข้ามาฮอตเลย
อ่า
เพราะว่ามีข่าวข้างมาแล้ว
จีบแรงสุด
เคนครับ
อ๋อครับ ของ
พูดพูดมากกับไม่พูดนะ
ใช่
ตรงๆเลย
มากกว่าเป็นแนว
อ่าใช่ใช่ใช่
กัน เพื่อนกัน
ชอบแกล้งกันชอบแกล้งกัน
ใช่
character เป็นไง
ของผมก็จะเป็นคนแบบเงียบๆ cool
นี่ มาเท่ซะละ
ๆแอคหน่อยครับ
นี่
นิสัยนิสัยค่อนข้างนอนหลับตัวละครตัวนี้
เออ
ใช่ใช่
นอนหลับนอนหลับ
นอนหลับ
ก็คือแบบตื่นแล้วค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ย
อันนี้คือในเรื่องใช่ไหม
ในเรื่อง
ใช่ใช่ใช่ตอนพักตอนพักผมเป็นพูดมากแล้วแบบป่วนป่วนๆอะขี้แกล้งจะเป็นตัวป่วนของแก๊งเพื่อนทุกคนเลย
โดนแกล้ง
เออโดนแกล้งหรือเป็นคนแกล้งอันนี้
เป็นคนเป็นคนโดนแกล้ง
คือต้องบอกว่าคือจริง ๆ แล้วอ่ะตั้งใจจะแกล้งเขา แต่สุดท้ายแล้วอ่ะโดนตลอด ใช่
ไม่ค่อยรอดเท่าไหร่
ไปครับ คุณนัท
คุณครู
อ่ารับบทเป็นคุณนัทครับคุณนัทก็จะ character คล้ายๆตัวเคนจิก็คือแบบ cool ๆเงียบๆพูดไม่เยอะ ใช่ครับจะต่างจากครูแทน
ครูแทนซึ่ง character ผมเนี่ยต้องบอกว่าผมก็ไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนแล้วว่าคาดว่าหลาย ๆ คนที่เคยดูผมเล่นซีรีส์อะไรเงี้ยก็อาจจะยังไม่เคยเห็น character นี้ก็เลยอยากให้ทุกคนได้ดูกันเพราะว่าตัวผมเนี่ยเป็นตัวที่พูดไม่รู้เรื่อง คือ คือ
ตัวละครเนาะ
ใช่ตัวละครคือจริง ๆ ตัวละครเนี่ยเป็นตัวที่คือคิดอะไรอ่ะพูดออกมาหมดเลย แล้วค่อนข้างพูดไม่รู้เรื่องแต่จริง ๆ แล้วเขามีแบบใจความสำคัญที่จะพูดอยู่ แต่ว่าคนที่ฟังเขาอ่ะจะไม่ get อ่าก็เลยอยากอยากให้ทุกคนติดตามดูว่าอะไรนะ
นี่
พูดมากมายความหมายไม่มี
นี่ไง
เป็นไงแต่ว่า
character เขาเลยเนี่ย
in character อยู่
ใช่
อยากให้ดูเพราะว่าเนี่ยครูกับนักเรียนจะเป็นกันแบบนี้เลย เพราะว่าแบบในเรื่องเราเราเราจะไม่มีเขาเขาเรียกว่าไงนะเส้นเอาเอาเอาเฉพาะแบบเป็นคุณครูที่นั่งตรงนี้ละกัน เส้นแบ่งของระหว่างนักเรียนกับครูอะมันจะน้อยมาก
ครับ
มันจะทำให้แบบนักเรียนกล้าเข้าหานักเรียนเข้าหาครูแต่ละคนเป็นยังไงเลยอยากให้ทุกคนได้ดูว่าความสัมพันธ์ของทั้งครูนักเรียนเนี่ยเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแต่ส่วนตัวผม character พูดไม่รู้เรื่อง
แต่เหมือนแต่ละคู่จะมี character ที่โดดเด่นกันขึ้นมาหมดเลยเนาะอะไรเงี้ยรู้สึกว่าคู่ไหนตรงกันมากตรงแบบมากที่สุดคะอย่างคู่ข้างรักคู่เด็กเรียนคู่เงียบคู่คู่ครูอย่างเงี้ยรู้สึกว่าคู่ไหนที่แบบตรงกัน
ผมว่าแบบต้องเป็นคู่นี้นะ
หรอ
หรือเปล่า
เออคุณคนนี้
คนนี้
character ต้านี่คล้ายคล้ายผมอยู่นะ
เออ
ใช่แบบ energy เยอะ
เป็นเด็กติดกวนเหมือนกัน
ได้ได้ได้
ส่วนเปอร์ผมก็เท่แล้ว
โอ้โห เขาเท่อย่างเดียวเลย
จะไปหล่ออย่างเดียวเลย
เออจะเท่อย่างเดียวเลย
มันมีซีนหนึ่งที่อยาก spoil แต่แบบ มันนึกออกไอ้วันวันนั้นจำวันนั้นได้ป่ะ
วัน
วันไหน
ที่เบ่งกล้ามอะ
วันไหน
อ๋อแต่ว่าเรา
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอไปดูเองแต่ว่า
อ่า
มันมันเป็นอะไรที่มันใช่อ่ะ คือมันตอนตอนตอนนั้นอ่าไม่อยู่ไง
วันไหน
เออวันไหน
ไม่อยู่ไม่อยู่แล้วอยู่อยู่กันสามคนป่ะอยู่กันแค่สามคนเลยแบบ
อ๋อ เอ้า
ก็เลยก็เลย spoil เพื่อนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ๋อ
ตอนนั้นดูแล้วโอ้ยขนลุกข
นลุกเพราะขนลุกเลย
อินอินแบบ
อ๋ออิน
อยากรู้แล้วแล้วอย่างคู่เด็กเรียนเราไม่ตรงกันเลยเหรอเราแบบไม่ใช่เด็กเรียนไม่ใช่แบบอะไรอย่างนี้กันเลยเหรอ
เออถ้าตรงน่าจะเป็นคนชอบเรียนเหมือนกันใช่แต่ว่าที่ที่ไม่ตรงคือเชนเขาเรียนเก่งอะไรเงี้ย
อ่า จบ
เราเรียนพอได้อะเราไม่ถึงกับ top ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
แต่เราเก่งเรียนก็บอกเขาไป
เออ
เราชอบเรียนอืมอะไรกันเออ
แต่เรารู้แบบเป็นไงบ้างเราตรงไหม
ก็ตรงอยู่ครับ เป็นคนชิลๆเหมือนกัน
อืม
ใช่ แต่จะผมผมอาจจะเรียนเก่งกว่าหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
แต่ก็ใช่ก็รู้สึกว่าเป็นคนเหมือนสบายๆ ชอบทำกิจกรรมเหมือนกัน ใช่ก็รู้สึกว่าตรงอยู่
พูดขนาดนี้ต้องขอเช็คเกรดละ
เฮ้ยเฮ้ย
งั้นขอถอนคำพูดก็ได้
อ่ะคู่ข้างรักนะคะคุณมีอะไรจะแก้ตัวไหม
อ่า
เพราะว่าวันก่อนก็เห็นแบบ เออ
เห็นอะไร
เห็นอะไรมา
เห็นอะไรกันล่ะ
มันชัดชัดเจนชัดเจนในการทำอยู่แล้วมีส่งยังนั่งไลฟ์อยู่เลยไม่หลับไม่นอน
ไม่
ตื่นผมตื่นมาผมหลับไปแล้วตอนตอนตอนหัวค่ำ
เห็นเหมือนกันใช่ไหมคะ
ตื่นมา ไม่หลับไม่นอนหรอกคู่นี้
ไม่ก็
มันยังไงมันยังไงมัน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 ห่างกันไม่ได้
มันใช่ไหม
บางวันก็โทรผมโทรหานะ
อ่ะ
ผมไม่ติด
ทำไมคะ
ไปโพสต์อยู่ใน X โอ้ยวันนี้คุยกันแบบว่าไม่คนไม่สบาย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรอะ
ไม่ใช่
อย่าอย่าตัวร้อนเนี่ยอย่าตัวร้อน
ไม่ก็คุยกันเรื่องแบบ
ตัวร้อน
คุยคุยกันเรื่องงาน
อ่าใช่คุยเรื่องงานใช่ปรึกษาเรื่องงานกันใช่
ใช่
ใช่
ไม่แต่ผมว่าตัวละครคิมก็เหมือนโชกุนอยู่นะครับ
อ่า
จะเป็นคนที่เหมือนแบบร่าเริง friendly แล้วแบบ energy เยอะ
อ่าม่อนม่อนก็เหมือนคุณเหมือนกัน
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่า
นะเพราะว่าอืมเพราะว่าไอ้นี่ไงแบบมีความน่ารักอย่างเงี้ยใช่
ไม่แต่ผมจะบอกว่าตัวละครผมต่างกับม่อนที่ม่อนเป็นคนชอบแบบอ่านหนังสือชอบอ่านแบบวรรวรรณกรรมใช่
อ่า
แต่เราชอบโชว์สัตว์
ใช่ผมชอบผมชอบผมชอบดูหนัง
อ่านในโทรศัพท์
อ่านในโทรศัพท์
เออ
ชอบไลฟ์
ก็เป็นคนที่ก็ชอบชอบเรียนแต่ไม่ชอบแบบอ่านหนังสือแบบประฟันอะไรเงี้ย
อ่า
ข้างรักคือเรื่องจริง
อืม
อันนี้
ไม่รู้ครับต้องไปดูในซีรีส์ใช่ใช่
ต้องรอดู
แต่โชกุนจีบเก่งจริงนะ
ฮะ
เออ
ว้าวไม่มี ผมจีบไม่เป็นผมจีบไม่เป็น
บรรยากาศใน กองถ่ายเป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้โห
บอกเลยว่าวันไหนที่พวกเราอยู่กันครบเนี่ยวันนั้นเนี่ย
มันจะวุ่นวายหน่อย
วันนั้นอยู่
แต่ก็สนุกนะแต่ก็
สนุกสนุกมากเป็นอะไรที่สนุกมาก
สนุก
แต่อยู่กันครบเหมือนอยู่ไม่ครบนะเหมือนแบบสมมติถ้ามาแปดคนเนี้ยเหมือนอยู่กันเจ็ดคน
ทำไมอ่ะ
จะมีอยู่คนนึงหาย
หลับหลับ
หลับ
หายแบบหาย
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ทุกวันจริงๆอะไร
คนไหนลองชี้พร้อมกันดูดิ
อ่าทุกคนคิดเหมือนกัน
ผมผมว่าเดี๋ยวให้เขาร้อนตัวเอง
เออยังไงยังไง
เดี๋ยวให้เขาร้อนตัวเองมันมันเป็นยังไงเวลามากองแล้วมันเออมันมันมันยังไงมันเหมือนได้จำศีลหรือว่ายังไง
จำศีลเลย
เก็บแรงไว้แบบไว้แสดงไง
อ่าเก็บแรงไว้
บางทีแบบเข้าไปถามว่าเออทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็ตื่นแบบไม่ใช่ตื่นสิต้องใช้คำว่าหลับตา หลับตาแล้วตื่นแบบเงี้ยอ่านบทอยู่พี่
อ่านบทอยู่
แล้วแล้วตาแดงกำอ่านบทอยู่พี่
สายตา
เออ
สายตา
แต่ในมือข้างซ้ายมีขนม
เดี๋ยวเราจะได้ดู EP หนึ่งกันแล้ววันที่ยี่สิบใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
มีแบบพอจะ spoil แบบว่าซีนที่แบบห้ามพลาดได้ไหมเอ่ยยังไงบ้าง
อืม
เออ
โอ้ย
ยังไงครับ
อ่ะพี่เอาไป
มันหลายซีนอะ
จริงๆคือถ้าให้เลือกหนึ่งซีนอะเป็นซีนเปิด ผมว่าซีนเปิดเป็นซีนอะไรที่ค่อนข้างใหม่นิดนึงสำหรับการเปิดเรียนวันแรก
ยังไงต่อยังไงต่อ
ไม่แบบว่าแบบว่า
อันนี้คือ in character
ไม่ว่าจะเป็นการ
นี่น้องๆลุ้นกันเลยนะ
เพราะว่าตอนนี้กำลัง in character อยู่ ไม่อาจจะเป็นด้วยการเปิดตัวนักเรียนแต่ละคนในการแต่งตัว ใส่ชุดนู่นใส่ชุดนี้
เรา spoil เขาหมดแล้วเนี่ย
เออ
ไม่ตื่นเต้นแล้ว ไม่ตื่นเต้นแล้วไม่ได้
spoil นิดเดียวทำให้อยากรู้
เดียว
อ่า
รู้ทั้งเรื่องเลย
ซีนเปิดห้ามพลาดเลย
ใช่
เปิดทางพลาด
EP หนึ่งเห็นเราครบทุกคนแน่นอน
ครับ
ครับใช่ครับครบแหละ
จากที่อ่านบทครบครับ
ใช่ ครบครับใช่อ๋อไม่รู้
เรื่องนี้แน่นอนเป็นความแบบว่าน่ารักสดใส เออ จะมีแบบรสรสชาติอื่นๆอะไรอีกบ้างไหม
ก็
ก็อย่างที่เห็นใน trailer เลยมันก็มันก็ไม่ได้มีแค่ความสดใสมันอาจจะมี
ใช่
conflict อะไรเล็กน้อย
ใช่อาจจะมีดราม่าผสมมาบ้าง มีหลาย ๆ อย่าง ก็ต้องต้องเรียกว่าต้องรอติดตามเพราะว่าถือว่า
ครบทุกรสแน่นอน
เออครบทุกรสแน่นอนใช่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 
เราเตรียมตัวสำหรับ EP หนึ่งกันยังไงกันบ้าง
เตรียมตัวยังไงเหรอ
ทำอะไรกันบ้างสำหรับ EP หนึ่งที่เดี๋ยว
อ๋อ
จะออก on air แล้ว
ก็ซื้อเต็นท์มารอแล้ว
ใช่คือว่าจะนัดนัดนัดกันดู
นัดกันว่าทำอะไร
เออ
อ่ะอยากรู้ว่าแต่ละคนเตรียมตัวยังไงบ้างดีกว่า
อ่ะพี่ลุก
คนที่เก่งที่สุด
ก็
เรียนเก่งที่สุด
ก็เตรียมตัวเหรอ คงเตรียมใจดีกว่าที่จะได้ดูซีรีส์ที่ดีมาก
เอ้ย
เตรียมใจ
พูดดีพูดดีอ่า
แล้วพอเปิดดีไปแล้วเนี่ย
ใช่
ลำบากใจคนอื่น
คนอื่นๆไง
อ่ะว่าไงคะเตรียมอะไรบ้างสำหรับ EP หนึ่งที่กำลังจะมาถึง
อ่ะ
เราก็เราก็เตรียมใจมาเหมือนกันอะไรนะ
คิดค่อยๆคิด
ใจเย็นๆใช่ใช่เหลือให้บ้างเหลือให้บ้าง
จะได้แบบ
เนี่ยเราคิดไม่ออก เตรียมอะไรอ่ะ
ก็ต้องบอกว่าเนี่ยแล้วนี่แล้วนี่คือบรรยากาศในกองจริง ๆ เวลาพออยู่กองอ่ะเป็นแบบนี้เลยแต่ผมไม่รบกวนเวลาแล้วครับ
ไป
ผมชอบพานอกลู่นอกทาง
อ่าก็ก็อาจจะเตรียมเอ่อเตรียมที่นอนนุ่ม
อ่า
ๆ เตรียมของกินอร่อยๆ
อ่า
กินน้ำที่มันสดชื่นสดชื่น
อ่า
เพื่อเตรียมนั่งดูซีรีส์เปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรัก Boys in Love ยาวๆไปเลยครับ
อ่า
แชร์ตัวบ้างเลยนะคือแบบหน้าไปนอนอะไร
พี่นอนมาแล้วเดี๋ยวดูคู่นี้พี่นอนมาแล้ว
อ่า
อ่า
เตรียมตัวยังไง
เตรียมไงอ่ะเออ
ชาร์จแบตโทรศัพท์
เออ
ไว้โทร
เตรียมอะไร
ให้เขาอยู่ด้วยกัน
เตรียม
เขาดูอยู่ด้วยกันแล้วไม่ต้องโทรแล้ว
เตรียมมาดีครับ
เตรียมทีวีไว้
อ่างั้นเดี๋ยวผมเตรียมเดี๋ยวผมเตรียมโซฟาให้เนี่ยงั้นนะ
แล้วผมเตรียมผ้าห่ม
เฮ้ย ผมเตรียมใจแล้วกัน
พร้อมที่จะดู
ฮะ
พร้อมที่จะดูวันที่ 20 นี้
ใช่ครับใช่
อ่าถ้าเตรียมหมอนเดี๋ยวเคนหลับเลยนะ
ได้ได้เดี๋ยว
นี่
ตื่นตื่นมาคือสรุปเลยว่า EP หนึ่งเนี่ย เกิดอะไรขึ้นบ้าง
อ่าใช่
สรุปให้เคนฟัง
สรุปให้เคนฟังใช่ครับ
อ่าอ่ะเคนเตรียมอะไรดีคะ
เต็มความเท่ความเท่
เตรียมกาแฟไว้ก่อน
เอ๊ะดุดันดุดัน
มันก็ฉายดึกอยู่นะ
อ่ามันก็ใช่
เอาไม่ใช่
ไม่
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง
ดึกแล้ว
ปกติคุณนอนแล้วเหรอ
อนามัย
ไม่
อ่า
นี่นอนตั้งแต่บ่ายสาม
ปกตินอนบ่ายสองบ่ายสาม
ก็เตรียมใจแล้วก็ยาวๆนะครับ
ยาวๆมันถึงตื่นหรือนอน
อ่ะคุณเตรียมอะไรคุณเตรียม
เตรียมอะไรดี เตรียมอะไรดีพี่
ไม่มีเตรียม
ไม่ต้องเตรียมตัว
รับแรง
เตรียมตัวครับ
เตรียมเตรียมเตรียมถ่าย vlog ระหว่าง
เออ
ใช่
ใช่หรอ
vlog อะไรนะ
vlog พอพอ
อ่า
บ่อยมาก
เคยเคยได้เห็นใช่ไหมครับ
เคยเห็นไหมครับ vlog พอพอ
ได้ทำให้ดูสักนิดนึง
ต้องต้องถือโทรศัพท์อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็จะมุมกล้องอ่ะก็จะนี่สวัสดีครับวันนี้ใน vlog พอพอนะครับผมวันนี้พอจะมาดูแล้วก็จบเลยแล้วตัดเลย
อ๋อไม่ไม่
เพราะลืมตั้งเวลาเคยตั้ง 15วิไว้ตลอด
โอเคแล้วรอดูค่ะ
ผม โอเคครับ ผมว่าผมเตรียมเตรียมนิ้วเตรียมมือดีกว่า ไปแช่น้ำร้อนๆเพราะว่าผมเนี่ยต้องคุย X Social กับแฟนคลับ
อืม
ระหว่างที่ซีรีส์ on air ก็ฝากชวนแฟนคลับเนี่ย แฟนซีรีส์ติดแฮชแท็กกันเยอะๆด้วยนะครับใน EP หนึ่ง
แฮชแท็ก
แฮชแท็กอะไรครับแฮชแท็กอะไร
Boys Love Series EP ยังไม่มา
รอดูรอดู
เราก็ส่งมา
ผมเตรียมของกินอย่างเดียวครับ
อ่า
แล้วก็เตรียมรีทวิตอย่างเดียวครับรีอย่างเดียว
เดี๋ยวมาแปลง
ไม่ไม่คุยด้วยเหรอพี่
แสดงว่า EP หนึ่งนี่ต้องเพลินมากเลยนะ
ต้องเพลินมากแน่นอนแฟนต้องรับแรงกระแทกแค่ไหนคะเนี่ยสำหรับ EP หนึ่ง
โอ้อืม
ปุ้มปุ้ม
บุ้ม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 
ก็ต้องเรียกว่าสมสมสมการรอคอยแน่นอนนะ
อ่า
เขาบอกว่าแค่แบบว่า teaser ออกไป trailer ออกไปนี่คือแบบโอ้โห แต่ละคนเคมีแบบปุ้งปังปุ้งปังมาก
ครับ
เออเราเป็นไงบ้าง
โอ้ยผมผมเขา
คำอะไรดัง
ปุ้งปังปุ้งปังมากเลยเออยังไงบ้างคะแบบพอเราแบบเห็น feedback ที่เขาแบบว่า feedback กันมาขนาดนี้แล้ว
อะมิกเป็นตัวแทนพูดเลย
อะ
โอ้โหเออก็ก็ต้องขอบคุณก่อนเลยครับขอบคุณทุกคนเลยที่ให้เอิ่มความสนับสนุนเราขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เราก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าว่ากระแสตอบรับมันจะดีอะไรขนาดนี้เหมือนกันก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับ
อ่างั้นก่อนที่ไปดู EP หนึ่งเราขอแบบว่า ขอสามคำสำหรับ EP หนึ่งของแต่ละคนเลยดีกว่า
อ่าแต่ละคนด้วยสามคำ
เอางี้ดีกว่า ห้ามซ้ำด้วยแล้วเดี๋ยวผมเริ่มก่อน
ห้ามซ้ำห้ามซ้ำอ่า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 ห้ามซ้ำมา
นี่นี่คือ skill เรา
ทำไมทำไมไม่ให้พี่ฟอสพูดก่อน ฟอสเดี๋ยวไปถึงฟอส
อ่าอ่าเป็นพี่ปอนเริ่มก่อนก็ได้
พี่ปอนอะ
ครูดีกว่า
แล้วผมต่อเลย
อะเริ่มจากผมเออนี่นี่นี่
โอ้โหไปให้สุดท้ายให้คนแรกด้วย
สามคำสำหรับ EP หนึ่งมา
รั่วแน่นอน
รั่วแน่นอน
แน่นอนอะวนวน
โอเคเอาผมแล้วกันเผ็ดร้อนมาก
อ้าว
เอ้ามันต้องทำให้ทุกคนรู้สึกว่าซีรีส์ของเราเนี่ยไม่ใช่แค่
ครบรถเนาะมัน
ค่อนข้างเขาเรียกว่าถึงเครื่อง ถ้าเปรียบเป็นอาหารเนี่ยผมให้เป็นต้มยำ
โอ้ย
ทำไม่ต้องเราไม่ต้องไม่ต้องถามว่าเพราะอะไรทุกคนรู้ว่าแล้วหันมาแบบต้องการคำตอบว่าทำไมถึงเป็นต้มยำใช่ก็อะไรที่ออกจากปากไปเนี่ย ไม่ต้องคาดหวังที่จะหาคำอธิบาย
พี่ป้าบอกแล้วว่าตรง
มันไม่มี
character
อ่า
อะมาต่อที่พอเลยค่ะเดี๋ยวได้
อะ
คนสุดท้ายคือลุกตามที่เขาบอก
เฮ้ย
อ่าอย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ ใช่
งั้นซ้ำได้งั้นซ้ำได้
อ้าว
รสเผ็ดเราต้องมีรสอะไรต่อปะรสเปรี้ยวอะไรอย่างงี้หรือไม่ต้อง
ไม่ไม่ไม่รู้คิดเองสิ
สมกับเป็นอาจารย์
คุณครูไม่ช่วยเลย
เออคุณครู
ไม่ช่วยไม่ช่วยคง character
จี๊ดจ๊าดสุด
เออ
เอ้ย
มีเผ็ดแล้วมีเปรี้ยวแล้ว
อ่า
จะสุดแล้วมา
เอาเลยเอา
ตั้งตารอ
เออ
เออเอา
ตั้งตา
ยังไง
ตั้งตารอ
อันนี้คือบอกตัวเอง
บอกตัวเองครับบอกตัวเอง
ตั้งตารอ
บอกตัวเองอ่าอ่ะ
ครับ
เอาผมลองคิดไม่ออกอ่ะ เดี๋ยว
เป็นภาษาอังกฤษได้
อ่า อ่า
ไม่เป็นไรภาษาไทยภาษาไทยโคตรจะว้าว
เนี่ย
เอ้ยอ่าอะไรดีอะ
อันนี้เหมือนคิดมาจากบ้านอันนี้เหมือนคิดมาจากบ้าน
อืม
อ่าอะไรดีวะน่ารักสุด
อันนี้
อ่า
อ่า
อันนี้คือหมายถึงอะไรเหรอ
ฮะ ซีรีส์ไง
หมายถึงซีรีส์
ครับหมายถึงซีรีส์ครับผมผมหมายถึงซีรีส์ใช่เออ
ซีรีส์ใช่ไหม
ซีรีส์สิ
จีบกันอีกแก
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมไม่ได้ทำอะไร
เปล่า ผมเปล่า
อ่ะนะคะ
อ๋อต้องได้ดูครับ
อื
อ่า
ม
อ่า
เงียบเลย
อันนี้มาแล้วตัว secret
มาแล้วตัว
นี
ห้ามซ้ำนะพี่ห้ามซ้
่
เออไม่คิดนานๆหน่อยวะเออ
เนี่ยโอ้ย
เฮ้ยนั้นธรรมดาไปแล้ว
อะไรเนี่ย
เอะอะอะ
อืม ไม่ต้องส่งสายตา ไม่ช่วย
ไม่ช่วยเลยเหรอ
รู้บอกสามคำน้อยไปเดี๋ยวทำเดี๋ยวมีท่าด้วยใช่ไหม
เออ โอ้
อ่าต้องมาแล้ว
ว่าเดี๋ยวเริ่มไม่ใช่ละเริ่มไม่ใช่ละที่คุยกันมาขนาดนี้อ่ะแต่ผมคิดออกละ
อืม
อะไร
คิดออกว่าคิดไม่ออก
อ่ะ ต้องห้ามพลาด
อ่า
อ่า
EP หนึ่งนี้ต้องห้ามพลาดแน่นอน
อ่า
อืม
อ่าก็คือต้องรอติดตามนะคะงั้นเราฝากให้แฟนรอติดตามซีรีส์ของเราหน่อย
อ่ะ โชกุนเริ่มดีกว่า
อ่าก็ฝากติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ Boy in Love ครับ on ทุกวันอาทิตย์เวลา2ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 ครับ
ำอ๋อ แล้วก็แล้วก็ออนไลน์สามทุ่มครึ่งทางแอป iQIYI และเว็บไซต์ iq.com ที่เดียวเท่านั้นครับ
อ่าครับผม
เริ่มวันอาทิตย์ที่
ก็
20 เมษายนนี้แล้ว
ใช่
ใกล้มากแล้ว
ครับ
ใกล้สุดๆ
ใกล้มาก
ใกล้แล้ว
ครับ
ครับขอบคุณครับ
เย้